ตอนนี้เราอยู่ที่ MC Console Sound นะฮะ เมื่อกี้คลิปที่แล้วพาดูนู้นเมื่อกี้พาดูเครื่องเขา
ตู้เปล่าตู้เปล่า
ทำลำโพงนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือลำโพงที่เสร็จแล้ว ไปดูดอกกันดีกว่า เมื่อกี้พูดถึงตัวเฉพาะลำโพงนะ
อ๋อ
อันนี้เขาเปิดเพลงนี้อยู่นะฮะเนี่ย เปิดเพลงดิสโก้นะ โอ้โอ้โยนะฮะ แต่ว่าขอหรี่เสียงนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเพลงมีลิขสิทธิ์นะ <laughs> นิดนึงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราประกอบนิดนึง พอได้บรรยากาศนะ ไม่ให้แบบว่ามันเงียบนะ เสียงดีจริงนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเนี่ย นี่นะฮะ โอ้จ้ะเนี่ยนะฮะ อ่ะพอแล้วพอแล้วพอก่อนนะฮะพอก่อนเดี๋ยวเปิดคอไป รับรองนะฮะ เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงเต็มๆนะ แต่ว่าขอเป็นเพลงจาก YouTube นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองให้หมดทุกตัวเลยนะลำโพงโห 2.1 ลำโพงบลูทูธอะไรวะเนี่ย สุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าลำโพงดอกที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยเป็นลำโพงอะไรนะฮะดูดิ ดอกดีๆนั้นเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องเสียงด้วย มีไมค์นี่โอ้โหชุดไมค์นะ
อ่า
อ่ะมาดูโอ้นี่ mix
มี
โอ้โหนี่ทำทุกอย่างเลยแต่เนี่ยนะ mix เพียบ
มีบ้าง
โอ้โหอันนี้คือ mix
มีบ้างเดี๋ยวหาว่า MC เล่นมิกไม่เป็นมือหนึ่งมือสองมี
ใบใช่ไหมฮะเนี่ย สวยมากมือสองก็มี
ทั้งมือหนึ่งและมือสอง อัน
โอ้โห
ข้างหน้าเนี่ยมือสอง
อันนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ต้องเป็นของแท้นะ
ของแท้มือสอง
ใช่ ต้องเป็นของแท้
ถ้าพูดถึงมือสองปุ๊บลูกค้ายิ้มเลย
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าพูดถึงมือสองขึ้นมาราคามันจะรวบ
ใช่
มันจะไม่ราคาไม่สูงเหมือนมือหนึ่งแต่บางคนก็ชอบของใหม่
ใช่ ใช่
แต่ว่าบางคนที่บอกว่าเอ้ยมีงบน้อยเจอมือสองนี่ยิ้มเลย
อืม
เพราะว่ามือสองคุณภาพดีๆเนี่ยราคาถูกมาก
ใช่เราก็ต้องเลือกมานะ
นะฮะ เนี่ยมิกมือสองนะฮะอันนี้แต่มัน ตอนแรกผมเห็นผมก็ยังนึกว่ามือหนึ่งเนี่ย มือหนึ่งเปื้อนนิดหน่อย นี่นะฮะความแตกต่างนะ
อ่า
โอ้โหนี่ยังเป็นอนาล็อกอยู่เลยนะสุดยอดจริง อ่ะมาดูลำโพงกันดีกว่า
เนี่ยค่ะที่เห็นอยู่
นี่นะฮะ โอ้นี่เบนซ์เลยนะเนี่ย
หน้าตาก็จะเป็นตัวนี้ ใช่ใช่ที่เขาเอาไปใส่รถ
ตาเบนซ์นะ ไปใส่รถเบนซ์เลยนะ
ยังเป็นของใหม่อยู่ใช่
โอ้โหอันนี้ของใหม่เลย
อันนี้ของใหม่
โอ
ของให้ม่ซึ่งยังไม่ได้บัตรกีเลยยังไม่ได้บัตรกี
ย ฮะ ไม่มีรอยบัดกรีเลย
ไม่มีรอยบัตรกี
นี่
เราก็ไปประมูลมา
นะฮะ
อ่า หน้าตาเหมือนกัน
ณนาทีนี้ผมชักเป็นห่วงแล้วว่าจะมีถึงพันไหมเนี่ยพันลูก
ดอกละ
<laughs>
เราขายไม่แพง
ฮะเพราะว่าตอนเนี้ย
แบ่งปันเฉพาะเดือนนี้นะ
แล้วถ้าหมดทำไงเนี่ยมีอีกไหมฮะ <laughs> อ่ะ
ไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดเลย
ต้องมีสิต้องหาให้ลูกค้าให้ได้ต้องประมูลใหม่นี่คือบางทีมันไม่ได้ประมูลบ่อยๆเนาะ
เสียงดีนะถ้าฟังในบ้านอ่ะ
ใช่อันนี้ฟังได้ทั้งในบ้าน
อย่าไปเห็นว่าดอกแม่เหล็กเล็กแล้วจะสู้แม่เหล็กใหญ่ไม่ได้นะกำลัง
ฮะแล้วเราก็ใส่ในตู้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ตู้โอเค
กำลังเวลาเสียงร้องนี่ชัด
โอ้ไม่ต้องห่วงแล้ว
ชัดแจ๋วเลยอ่ะ
เนี่ย เป็นเสียงกลางเสียงแหลมเนาะแต่ว่ามีย่านความถี่ต่ำหน่อยนะ
ใช่
เป็นของโบ๊ท
อืม ใช่
Bose เลยใช่ไหมฮะ
โบ
Bose หรือ Bose Bose
โบส
Bose BOSE นะ
ใช่
Bose ของอเมริกาเลยนะฮะ
อืม
นี่นะฮะแต่น้ำหนักมันหนักอยู่นะ มีหลายแบบเนาะอันนี้ดอกใหญ่กับดอกเล็ก
ใช่มี มันมีแม่เหล็ก
อันน
เล็กี้
ที่บอกว่าคู่ละ500
ไม่ ใช่
คู่ละ500นะฮะบอกราคาผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดนะเพิ่มไม่ได้แล้วนะ
อืม ไม่ได้
ฮะนี่ตอนนี้บอก1,000ยังได้นะ
ไม่บอก
เอาไง
เอาเท่านี้
เอาเท่านี้
เอาเท่านี้พอ
กำลังจะบอกว่าเนี่ยถ้าบอกคู่ละ1,000ยังได้เลยนะ
ไม่ เอาเท่านี้พอ
เอา500 ผมถึงบอกว่ามีถึง1,000ไหมเท่านั้นเนี่ย
เอา 500 มีเยอะ
มี1,000คู่ไหม
มีเยอะ
เพราะว่าต่างจังหวัดส่งได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็แต่ขอค่าส่งนิดนึงมันถูกอยู่แล้ว
อ่า ใช่
นะ
ขอค่าส่งสัก 100
เนี่ย ขอค่าส่งประมาณ100เดียว
ใช่
ก็เท่ากับว่าถ้าต่างจังหวัดเนี่ยทั่วไทยเลย600
อืม
คู่ละ600
อืม
ส่งให้เลย
อืม
แต่ถ้าวิ่งมาเอาที่นี่ ก็ 500ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ใช่ หน้าร้าน ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดอกนี้นะ
อันนี้แค่เป็นตัวอย่างมาให้ดูว่า
<laughs> มีเป็นลัง
มันมี
คือประมูลมามีเป็นลังแล้วก็
ใช่ มีเยอะ
MC เอามาใช้ในตู้ที่เห็นบอก
ตู้ที่กำลังจะนำเสนอไปว่า10นิ้วเนี่ย
เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยนะ
คือ 2.1 จากเดิมที่แต่ก่อนมันเป็น
อ่า
sub 6 นิ้วเบิ้ลใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังเหลืออยู่2รุ่นที่เราทำอยู่
อ่า
ตัวนี้ก็คือ10นิ้วขึ้นมาแล้ว เป็นโครงหล่อด้วย ไม่ใช่โครงปั๊มนะ
อ๋อ ฮะ
เดี๋ยวพี่หน่งจะได้ฟัง
อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธ
ใช่ค่ะ
เสียบแฟลชไดรฟ์ได้
แฟลชไดรฟ์เสียบได้ค่ะ
เป็นบลูทูธด้วย มี sub ด้วย
ใช่
อันนี้คือโอ้โหเป็นนวัตกรรมใหม่ของลำโพงบลูทูธมากเลยนะเป็นคู่
แรงขึ้นมาอีก แรงขึ้นมาอีก
2.1 เลย
ใช่
ปกติลำโพงบลูทูธผมจะเห็นแค่ตัวเดียว
แต่ก่อนเราก็จะใช้แค่คอลัมน์ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาอีก เราในเมื่อดอกเรามีเยอะนี่
ฮะ
เราก็มาใช้ตัวนี้เลยดอกโบสเหมือนกัน
อ่าฮะ
ดอกโบสเหมือนกัน
แล้วเสียงแหลมอ่ะของที่ไหน
เสียงแหลมใช้ได้ทั่วไป
ใช้ได้ทั่วไปแล้วก็ sub 12อันนี้กี่นิ้ว
10 นิ้วคงหล่อ
10 นิ้ว อันนี้คือใช้ อันนี้ใช้ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้
ได้
หมายความว่าจะถ้าเกิดคนอยากได้ชุดนี้ก็ได้
แต่ว่าอาจเสียงอาจจะ drop ไป
sub ตัวเดียวกัน
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นโครงหล่อไง
อย่างนั้นปะ โครงหล่ออันนี้คือชุดของมัน
แล้วก็ใช้กลางใช่
แล้วชุดของนี้ก็มี
คือ ชุดของอีนี่ก็6 นิ้วเบิ้ลไง
โอ้อีนี่เลยเนี่ยมีเหมือนกัน
อีเนี่ย 6นิ้วเบิ้ลใช่ยังอยู่
มี sub ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะชุดเนี้ยเป็นตำนานไปแล้วขายดีมากเห็นไหมที่ลำโพงที
ใช่ ใช่ ใช่ตู้เปล่านั้น่น่ะที่ยังอยู่ใช่
ตู้เปล่าตรงนั้นที่กองอ่ะ คือรองรับไอ้ชุดนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีตัวนี้คือคอลัมน์ขึ้นมา
ใช่ อันนี้ก็อัปเดตมาอีกเพราะว่าพี่หน่งนานๆมาที
ฮะ ฮะ
ชุดออกกำลังกาย
ฮะ
1x1
1 คูณ 1
ใช้แค่เนี้ย
ผมเห็นแต่ 2.1 2 คูณ 2 มี1คูณ 1
1x1 1x1 ก็คือ FC มาบอกอยากได้ชุดออกกำลังกายที่มัน รองรับการใช้งานที่ได้ยาวนานนิดนึง
คือถ้าเกิด2 คูณ 2มันเยอะมันต้องถือไปหลายตัว
อันนี้เข็นไปเลย
อันนี้เอาแค่นี้พออ๋อมีล้อด้วย
มีล้อใช่ค่ะ ตู้มีล้อด้วย
แล้วก็
ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวที่เรา
อันนี้เป็นตัวอะไรฮะเนี่ยมีเก็บไมค์
เสียบแฟลชไดรฟ์ได้
เป็นเขาเรียกว่า
USB ได้ครับเป็น
เป็น
power ครับ
power
power ครับ power ครับแผงกลางแล้วเบสมันจะมีขยายข้าง
โอ้ power น่ารักจังเลย ฮะ
เบสมันมี
ใน
Active ในตัวมันเป็น power ในตัวแล้ว
ฮะ
Sub bass
โอ้โหเนี่ย
15 power ในตัวเนี่ยเข็นไปแค่เนี้ยพี่หน่งเชื่อไหม
โอ้ใส่รถเก๋งได้เลย
เออ
เอาไปใส่ตู้แล้วก็ไปแอโรบิก
ใช่เสียบไมค์ก็ได้ USB ได้
ไมค์ลอยก็ได้ ไมค์ลอยก็เสียบตรงนี้เอาแล้วก็
อ่า ใช่ค่ะ
ได้ได้
ไมค์ติดหูนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ลอง
โอ้โห ใช่
ได้ได้
นะโอ้โหเนี่ยได้ลองกัน
ออกกำลังกายอ่ะ
นะแล้วก็เป็นชุดนะ
กี่คนอ่ะ เออ
แล้วก็มีชุด mix มือ2มือ1ลำโพงเมื่อกี้พาไปดูนะฮะ
ใช่
นี่แล้วก็ยังมีชุดเดิมที่เป็นชุดใหญ่ๆอย่างนี้ชุดกลางแจ้ง
โอ้แล้วนี่ยังไม่ไปถึงชุดที่กำลังจะบอกเลยนะเนี่ย
ชุดอะไร นี่คืออะไรฮะ
ตู้พูดได้ไหมอ่ะ
นี่วินเทจไหม
พูดได้ไหมอ่ะ 2.1 อ่ะ
เดี๋ยว
เป็น 2.1 sub 8 นิ้ว
โอ้นี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือวินเทจหมายถึงว่าอย่างนี้เลยเลยฮะ
ใช่ค่ะเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน
ไม่จะไม่ทาสีเลยเหรอ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานทำสี
อ๋อ
ระเบิด
ไม่
ต้นแบบ
อ๋อต้นแบบหมายถึงจะทำสีอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้อย่างนี้ได้ไหม
ต้นแบบ
ขัดเรียบเกรียนแบบขัดอย่างดีไม่ต้องทาสีขัดเงาทาพ่นใส่แลกเกอร์
ก็ ได้ได้ ได้
คนที่ผมชอบนะเนี่ยสวยมากเลย
อ่า ดอกเขาอยู่ไหนรู้ไหมคะ
ฮะ อันนี้คือซับเลยฮะ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
สายเนาะ อันนี้เราต่อสายไว้ตรงนี้ นะเดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยมาอยู่หน้าลำโพงเสียวมากนะฮะเพราะว่าเพลงวันนี้เอ็มนะฮะมีลิขสิทธิ์ลำโพงอยู่ไหนนะเมื่อกี้
อ่า ลำโพงอยู่
อยู่ข้างใต้
ข้างใต้
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำให้ดูว่าเพราะว่ามีสายโหนี่เดี๋ยวนะไอตรงนี้คืออะไรฮะ
พอ
ช่องลม
ช่องลมมัน
ผมตอนแรกผมนึกว่าคอมพิวเตอร์นะ
ลม
<laughs> ผมนึกว่า PC โอ้
นี่ลำโพง
ดอกของอังกฤษ
ดอกอัดลงข้างล่าง
อ่า
เป็นของอังกฤษเลย
อ่าเราใช้ดอกของอังกฤษ
โอ้โหจากเมืองนอกอย่างดีเลยกี่นิ้วฮะเนี่ย
8 นิ้ว
8ใช่ไหม
8 นิ้ว sub 8 นิ้ว
โอ้โห แล้วก็ข้างในเนี่ยคือออกแบบมาเลยให้แบบ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
มันมีการหมุนของลมแล้วอัดออกอันนี้คือ
ใช่ค่ะเราก็ทำช่องลมเรียบร้อยแล้ว
ช่องลมออก
ช่องลมที่ออกตอนอัดออกมา ปบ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 
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเสียง
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวต้องลองแล้วเนี่ย
2.1 2.1 มันจะ
หมายถึงนะฮะ 2.1 อันนี้คือซับ
sub
แล้วไปใช้กับชุดไหนอะ
1 ใบ
ใช้กับชุดไหนครับ
แล้วก็กลางแหลมอีก2ใบ
ไอ้ที่ตั้งอยู่นี่นะ
ใช่ที่ใส่ที่ขาตั้งอยู่
อ๋อ โอเค
อ่า อ่า
น่าสนใจนะฮะแล้วก็มาใช้กับ power
high-end high-end ทั้งนั้นเลย
ใช้กับ power แล้วก็มี mix หรือจะ power อย่างเดียวก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช้มิกมันก็ใช้ไมค์ได้
อันนี้คือ mix อ๋อใช้ไมค์ได้
ใช้บลูทูธได้ใช้ USB ได้มันก็ครบเลย
อ๋ออันนี้ mix ชุดเล็กใช้ได้
อ่า
มาเข้า power ตัวนี้
ใช่
ไม่ต้องมี cross ไม่ต้องมีอะไรแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาอย่างนี้เลยง่ายมาก
ครับ
คนทำไม่เป็นยังง่ายเลย mix เข้านี่ต่อออกลำโพงเลย
ใช่ ต่อลำโพงเลย
ใช่
ใช้ mix เพื่อว่าเราจะได้ต่อ CD ได้ CD ก็เข้า
เออ
mix
มันจริงๆแล้วใช้ mix เนี่ยจุดประสงค์คือเราจะใช้ไมค์ได้
ฮะ ฮะ
ใช้บลูทูธได้
บลูทูธได้
ใช้ USB ได้
อ๋อ mix ตัวนี้รับบลูทูธ USB
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ราคาประหยัด
แต่ถ้าเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็เอามาเข้า mix ได้เหมือนกันอันนี้มาเข้า
เข้าได้เหมือนกัน
mix มาเหมือนกัน
เข้าได้
อ๋อแสดงว่า mix นี้เป็นตัวผ่านหมดเลยโอ้ดีเนาะ
ใช่ใช้
นี่นะฮะ MC นะ ใครสนใจนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าอะไรนะ ราคาเนี่ยตอนเนี้ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงพิเศษ
คนซื้อกำหนดราคาเอง
ก็คือว่าคนซื้อกำหนดราคาเองทุกชิ้นเลยหรือเปล่าฮะ
ทุกชิ้นค่ะ
นะเน้นลำโพงนี้
ทุกชิ้นตู้เปล่าไง
นะลำโพงไม่ต้องแล้วนะ
ทุกชิ้นตู้เปล่า
ลำโพงผมไม่ต้องกำหนดเองแล้วนะ เขากำหนดให้แล้ว ผมว่าลำโพงนี่มันตรงตามใจคนอยู่แล้วคู่ละ500ลำโพงของนี่เนี่ยโบสของเบนซ์
อ่า
นะเขาประมูลมานะฮะประมูลจากโรงงานมาแล้วก็ไอ้พวกเครื่องเสียงพวกนี้ด้วยกำหนดราคาเอง
ค่ะ
หรือเปล่าฮะพวกเนี้ย
ไม่ค่ะอันนี้ราคาเราต้องกำหนดเพราะว่ามันมีดอกลำโพงเข้าไปเกี่ยวด้วยละ
มีดอกลำโพง นะ
อันนี้คือเรารับภาระคือมีลำโพงแล้ว
อ๋อ
ยกเว้นแต่ตู้เปล่าที่เมื่อกี้พี่โหน่ง
อ๋อตู้เปล่า
เฉพาะตู้เปล่าอ่ะ
เพราะว่าตู้เปล่าเนี่ย
เพราะว่าลูกค้ามีดอกอยู่แล้ว
มีดอกอยู่แล้วแล้วเราทำเองด้วย
ใช่แล้วเราก็ทำเองด้วย
อ๋อ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ